อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนหกหกค่ะพี่น้องค่ะ มาชมกวางกันเถอะ นี่ค่ะ เริ่มแห้งแล้วค่ะมื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะค่ะ มาได้ค่ะมื้อนี้มาเบิ่งกวางค่ะพี่น้องค่ะ มาชมกวางอีกแล้ว ยังบ่ได้ปล่อยเนาะค่ะ ตาเอตาเอ มาแล้วจ้าอินดี้ รอบ่คะพี่น้อง ดูเขานะคะ เขาคู่นี้ขายห้าพันนะคะ ถ้าหล่นจะขายห้าพัน เม็ดมะระเขาเยอะนะคะสวยงามมากคู่นี้ คู่นี้ขายได้ นอกจากกวางจะเป็นสัตว์ที่ขายเขาอ่อนได้แล้วยังขายเขาหล่นได้ด้วยนะลูกเนาะ ค่ะคู่ที่แล้วก็มีคนซื้อแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คู่นี้พายอยากได้ก็คอมเมนต์ให้ไว้เด้อค่ะคันมันหล่นจะได้จองไว้ให้ค่ะ <laughs> ใครอยากได้ก็จองไว้เลยนะคะเขาคู่นี้นะคะ นี่ค่ะ พร้อมมัดจำไว้เลยนะคะหนึ่งพันนะคะเขาคู่นี้มัดจำหนึ่งพันขายราคาเต็มห้าพันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ขายเขา ขายเขาอ่อนและขายเขาหล่นเนาะลูกเนาะ รอบ่ค่ะ รอเลย พี่น้องคะพารวยมืออื่นจะครบหกเดือนได้ค่ะพี่น้อง น้องพารวยคนนี้น้องอุงอิง อุงอิงนี่วันที่ยี่สิบสี่ อุงอิงนี่วันที่ยี่สิบสี่จะครบ ห้าเดือนจ้ะ พารวยคนนี้ พารวย เอฟ ซี ฝากความคิดถึงมาจ้า เอฟ ซี ฝากความคิดถึงมา เราก็คิดถึง เอฟ ซี เหมือนกันนะคะพารวยพรุ่งนี้จะห้าเดือนค่ะพี่น้องคะ พรุ่งนี้พารวยจะห้าเดือนนะคะ เดี๋ยวเช็คสต็อกก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสาม lucky number โอเค รอกินหญ้านะคะพอพอเพิ่นไปตัดหญ้าให้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง พ่อพันธุ์เราชื่อน้องอินดี้ <laughs> น้องอินดี้ น้องอินดี้เขาคู่นี้สวยงามมากนะคะ เขาคู่ที่แล้วแจ้งว่ามีคนรับซื้อไปแล้วนะคะ เขาคู่นี้ถ้าใครอยากจองก็จองไว้เลยได้ค่ะ พร้อมโอนหนึ่งพันค่าจองนะคะ ขายราคาคู่ละห้าพันนะคะ เขาคู่นี้นะคะ อืม ดูดู ไอ <laughs> เพิ่นมาขึ้นไปอยู่ตรงนั้นพอดีเนาะค่ะ ที่แรกเขาว่าเสียออกเบิดได้ค่ะนั่น หนึ่งคูณสองเมตรนั่นพื้นที่น้อยๆมองเพิ่นขึ้นไปนะคะ คือเขาเจ้ามาเอาปุ๋ยเนาะค่ะมือก่อนนั้น เฮ็ดอยู่สามสี่มือผุนจานี่ ปุ๋ย ปีกว่าบ่ได้เอาออกปันไดเนาะค่ะ เอาออกก็ได้แต่กำลังที่แม่เฮ็ดได้บ่จักกี่สอบนะคะ นี่ค่ะ เขามาเฮ็ดมือนั้นได้สองร้อยสอบนะคะ เหลือตรงนี้นิดนึง ก็เลยว่าเอาไว้ให้กวางนอนเล่น นั่งเล่นยืนเล่นเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องท่านใดมีหยังสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยจ้า ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาเลยค่ะ หรือถ้าคอมเมนต์ไม่สะดวกก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง จ้ะ ค่ะ ยืนปะรอปะแร รอกินหญ้าเหรอลูกเหรอ ยืนปะรอปะแรอยู่พี่น้อง <laughs> กวางนี่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ เลี้ยงง่ายกว่ากวางคือหาบ่ได้อีกแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คลอดเปอร์เซ็นต์คลอดลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เลี้ยงลูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โรคภัยไข้เจ็บก็ ไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มี lumpy skin ไม่มีนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ถ่ายพยาธิปีละหนึ่งหนนะคะ ใส่ยาถ่ายพยาธิในน้ำให้เขากินได้เลยนะคะ นะคะ สวยมาก อุปนิสัยขี้ตื่นตกใจอยู่นะคะ ชอบอยู่ในป่าโปร่งตามธรรมชาติใช่ไหมลูก พอเอามาเลี้ยงนี่ก็เลยขี้ตกใจใช่ไหม ก็เลยได้เฮ็ดสแลมออมไว้เนาะค่ะ ออมไว้ให้เพน อย่างสำหรับตัวนี้ก็เป็นรูซ่าลูกผสมกวางม้านะคะ ค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะคะ ราคานี้ไม่แรงเลยนะคะ อาจจะติดท้องไปด้วยนะคะ ถ้าเราโชคดีอาจจะติดท้องไปเนาะค่ะ คอมเมนต์มาได้ค่ะ เป็นธุระจัดหาให้ได้ค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่ละสองหมื่นห้านะคะ พี่น้องคะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจ้า ต้องการผู้ติดตามอีกเยอะเลยค่ะ ท่านไหนยังไม่กดฝากด้วยนะคะ ฝากดันช่องด้วย เลี้ยงง่ายมากๆเลยจ้ะ ให้อาหารวันละครั้งตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเอาหญ้ามาให้นี่ก็ยิงยาวถึงพรุ่งนี้เลยจ้ะ พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าเลย กินพืชผักแทบทุกชนิดนะคะ พืชผัก หญ้า หญ้าทุกชนิด ไมยราบก็กิน กระถินก็กิน แม้กระทั่งใบไผ่เราตัดให้ก็กินจ้ะ น้องเป็นสัตว์เลี้ยงง่ายมากๆเลยจ้ะ เลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่าย ใครนี่ยืนเยี่ยวอยู่นี่ ใคร ใช่พารวยไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ น้อง น้อง น้องตัวที่เก้านั่น อีกบ่โดนจะสิเขางอกเลยเด้ค่ะพี่น้อง น้องตัวที่เก้า เก้าเจริญทรัพย์นะคะ เรามีทั้งหมดสิบสามตัวนะคะ ตัวไหนเป็นตัวไหนนี่เราสิมาถ่าเบิ่งตอนเขางอกเขาค่ะพี่น้อง ถ้างอกเขาก็คือตัวที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ว่ากันไปนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเราได้ลูกห้าตัวเป็นบักเทิกเมดค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นตัวผู้หมดเลยรอบที่แล้ว สิ้นปีนี้เราคาดว่าเราจะได้เจ็ดตัวนะคะ เจ็ดตัวจากแม่พันธุ์เจ็ดตัวนะคะ เราคาดว่าจะได้ลูกเจ็ดตัว สิ้นปีที่แล้วเราได้ห้าตัวนะคะ ธันวาตัวหนึ่ง มกราตัวหนึ่ง กุมภาตัวหนึ่ง มีนาตัวหนึ่ง เมษาตัวหนึ่งนะคะ ล่าสุด อุ๋งอิง ออกเมษาวันที่ยี่สิบสี่นะ อุ๋งอิง ตั้งชื่ออุ๋งอิงแต่เป็นตัวผู้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตัวผู้ งามบ่ค่ะ พ่อพันธุ์ <laughs> เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ แม่สาวก็ตัวละหมื่นกว่าก็มีจ้า ถ้าใครต้องการตัวละหมื่นกว่านะคะ แต่แนะนำถ้าจะเลี้ยงก็เลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมผสมไปเลยจ้า ตัวละสองหมื่นห้านะคะ สองหมื่นห้าอัพค่ะ ราคานี้มีรับซื้อลูกคืนด้วยนะคะ ตัวละหมื่นค่ะ รับซื้อลูกคืนตัวละหมื่นจ้า ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้กะ เวลาพอสมควรแล้วนะคะก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะคะ มีอะไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้จ้า อดัมฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านหนองกระตัน ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวให้ไว้ใต้คลิปอีกทีจ้า ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย